นี่พอดีห่มไม้นี่พี่น้องห่มบัวไผ่ จังหน่อยก็ จังหน่อยก็ เอาน้ำตัวนี้พดน้ำน้องตัวนี้พดใส่ น้ำแรง
นี่ ลัน
โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะ มื้อนี้สแลมกับบ่ได้ตีดินบล็อกดอกพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดเวียกแนวอื่นพี่น้อง เพราะว่าสั่งดินอันปูนนะเพิ่นแล้วเพิ่นบ่ได้มาส่งพี่น้องสั่งแต่ว่านี่เจ้าของห้านเพิ่นว่า เสียมาส่งแล้วก็บ่เห็นมาเนาะ ก็ไปหาเบิ่งอยู่เฮือนเพิ่นมื้อเช้านี้ก็บ่เห็นเพิ่นไปเวียกคือว่าได้ยินเมียเพิ่นว่าไปเวียก ก็เลยว่าโจะสะก่อนมื้อนี้ตั้งพักผ่อนนํพี่น้องเอ้ย มันเฮาเฮ็ดหนักหลายก็พักผ่อนนํเลยพี่น้อง
เอาขึ้นดู
ก็เลยว่ามาเฮ็ดอันนาอัน บอนสิปลูกผักทั้งหลังเฮือนพี่พี่น้องสะเลมน้อยก็สิปลูกผักขะแยงแล้วก็ ผักกันจองนี่พี่น้องเพราะว่า ซื้อผ้ายางนั่น ผ้ายางปูพื้นมันนะ ซื้อสี่เม็ด ว่าสิเฮ็ดอันน้องปลูกผักขะแยงนะกว้างนะเม็ดหนึ่งยาวสี่เม็ดแต่ผ้าตังนะผ้ายางห้องนะมันมันผัดกว้างนะสามเมตรพี่น้อง ก็เลยสิแบ่งเป็นสองตอน ตอนละ ตอนละเมตรครึ่งแหละตอนหนึ่งเมตรห้าสิบเซนความกว้างสิตัดครึ่งเลย สิเฮ็ดต่อกันเลยเป็นสองสองร่อง ร่องหนึ่งปลูกผักขะแยงไว้กินมันสิเบิดแล้วพี่น้องผักขะแยงอยู่นอกอะปลูกไว้เพราะบ่ได้ไปเอาไกลหรือว่ายามแล้งกะแถวคุ้มนี่เพิ่นอยากซื้อก็ขายเนาะพี่น้อง สองพันสามพันก็ขายพอได้ใส่แกงหน่อไม้เพราะยามแล้งเพิ่นก็แกง
เลย
หน่อไม้ดุส่วนหลายเพิ่นก็ใส่ผักขะแยงแห้งหั่นแหละหรือว่าไปตลาดก็มันไกลพี่น้องเพื่อเพื่อสิไปก็
รัก
ดำซื้อผักขะแยงซื่อๆเนาะพี่น้องว่า
หนึ่ง
ดำเล็กดำน้อยหั้นนะ
เมื่อเลย
การเพิ่นฮู้เพื่อนเฮามีก็
เมื่อ
เพิ่นก็มาซื้อเอาพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าสิปลูกผักกันจองนี่เพราะว่าชาวเริ่มน้อยมักกินผักกันจอง ไว้ลวกกินหรือว่าใช้กินกับตำหุ่งกินกับแกงหน่อไม้
อาเบ้
เอาไป ไปปิ้งแล้วก็ป่นกินกันแซ่บคือกันพี่น้องก็คือแจ่วเฮ็ดเลยพี่น้อง
ไอ้หมกมาพี่
เพราะว่าสาวเล็มน้อยเห็นอยู่ในบ้านธาตุทางในทุ่งนา
มา
คืออยู่บ้านสาวเล็มมันไกลเลยก็บ่ได้สู้เอามาเพราะว่าขี่รถเพิ่นเนาะรถโดยสารรถสองแถวก็มันยากก็เลยบ่ได้เอามา
มา ดี มาเลย
ก็เลยเห็นอยู่บ้านธาตุนี่แหละบ้านตาเห็นก็เลยว่าสิไปขอน้ำเพิ่น อยู่ใกล้ๆกับเพื่อนหมู่แถวในบ้านนี่แหละ แล้วก็เลยว่าสิไปขอมาปลูกเออคือออกว่าสิปลูกผักกระจองน้ำเพราะว่า
นี่ล้นหนี
ปลูกเรียนกันไป
ล้นหนี
ได้จากห้ากกสิบกกนี่ก็พอกินเลยพี่น้องเอ้ยทำแจ่วกินป่นกินในเฮือนก็บ่ได้ซื้อเลยพี่น้องเอ้ยอย่างน้อยเฮาบ่ได้ขายแต่ว่าเฮาบ่ได้ซื้อพี่น้อง
ดี ล้น หนี
ลดรายจ่าย โอเคพี่น้อง ซื้อผ้ายางมันได้สองทบก็เลยว่าสิเฮ็ดโตเลย ก็สิไปเฮ็ดทางนั้นเพิ่นเลยพี่น้องผู้คุดไว้เลยไปเบิ่งนำกันพี่น้องใส่ลำน้อยก็เว้าหลาย <laughs> เว้าหลายโพดเลยไปเบิ่งนำกันบัดนี้ โดยพี่น้อง แต่เริ่มน้อยกำลังคุดมาอยู่ คุดมาแต่พูดเลยพวก แต่ คิดกกของนาวมาเขานี่สี่เมตร หั่นไว้วางนี่ แต่สิคุดไปอีกวางนี่จักสามเมตรสี่เมตรคือกัน อีกน้องหนึ่งน้องหนึ่งปลูกข้าวแย่งน้องหนึ่งเลย น้องหนึ่งละปลูกกันพักกันจองพี่น้องเพราะว่า กระเทพอดีเฉลมน้อยได้ผ่าตังมาแบบนั้นแต่สิมาเหกเครื่องเอาพอดีเลยพี่น้องเลย ผ่าตังเพิ่นกว้างสามเมตรความกว้างก็เลยว่าแหกเครื่อง ปลูกผักขะแยงเนี่ยปลูกผักกันจองเนี่ยแล้วก็ สิเอา มะเขือมะพริกมาปลูกใส่ข้างๆมันน้ำพอ ใส่เวลาเขาใดน้ำใส่น้ำมันล้นออกไปใส่กะ ให้มันได้กินน้ำเลย ก็มะเขือก็มีทางนั้นตัวใหญ่แล้วก็มีค่ะ ตัวมันพอคุดได้ก็สิคุด ง่ายมากพี่ เป็นส่วนครัวทางหลังเพื่อนพี่น้อง ผลไม้ก็ให้มันใกล้กันกับน้ำตัวนี้เลย ขู่พักกระทางพักกระสิง่ายมาพี่บัดนี้พี่น้อง แต่กี้เลย มันอยู่ทางนั้น มันยามแรงเลยใช้เล็บน้อยก็ง่ายบนปลูกผักมาทางนี้ มาอยู่วันเดียวเลยกะ หาแนวอ้อมให้ไก่เข้าเนาะ อันอันอันอ้อมก็เอาไปขังบนตีดินบล็อกเลย <laughs> มาเลยกะจังสีมากมาขังบนปลูกผัก แต่กี้ก็ปลูกทางหลังเฮือนหั่นแหละพี่น้อง วันนี้ วางนี้มันกว้างอยู่ ก็สิมาปลูกผักใส่ มาเบิ่งเสลมคุดก่อนพอท่านคุดละเอียดออกพี่น้องยังบ่ทันแล้ว คุดต่อกับพี่น้อง ลักหัวกับเพลงเสลมน้อยกะ ปั้มขึ้นเองบ่ได้พี่น้องมันหนัก ก็เลยว่าถ้าคอยเที่ยวมาจากเสียวขึ้นหรือว่าสิมั่งออกเลยแล้วก็สิทางทั้งขอบแต่ละปีทางคู่ปีทางขอบนะหัวเพิ่นอะไรดินเพิ่นทั้งนะ ดินเพิ่นเลยกระทางออกไปวังสองสามเมตรพุ่นเลยมันโป่งใหม่อีกอันนี้ก็ แต่เล็บน้อยก็เมื่อยทาง <laughs> มันขึ้นดูโพดยามผล ก็พักคะ ก็พักคะก็หักเลย แต่เล็บน้อยหักกระทางพี่น้องเพราะว่าเอา เอากกมันคือมันออกเลย กกขากกอย่างกะสิบระบัดเอายำแรงเลยกะ ทางหญ้าออกแล้วกะสิมาเฮ็ด บ่อนปลูกผักกินอยู่นี้ เฮาบ่ได้ซื้อเพิ่นแต่ว่าเฮาก็ ลดรายจ่ายลงเนี่ยพี่น้องไป สมมุติไปซื้อกัน บางคน ไปซื้อ ซื้อซื้อปลา สิมาแกง ได้ปลาแล้ว สมมุติซื้อปลาซะสาวพันขอซื้อน้ำเพิ่นสาวพัน ผัดยังผักบัว มัดหนึ่งกับสิบพันสมมติเขาขายผักบัว สมมติซื้อผักแล้ว โอสิไข่ โอสิไข่เขาก็มัดใส่กันกับใบขี้หูดกับนั่นกับนี่กัน อย่างละห้าพันสิบพัน ซื้ออันนั้นอันนี้มันหยกมันหยกรถลายก็ฮับซื้อแล้วกินไปเลยซื้อผักก็ได้โอ้ยปลูกเอาดีกว่า ผักผักซี่กับสิปลูกพอได้ใส่อ้อมนั่นอ้อมนี่พี่น้องเอ้ย ผักซี่กับผักหอมป้อมมีอยู่ในมันของสแลมน้อยมีในมัน ผักบัวตัวปลูกยามแรงก็มี พ่อเอาให้มาแต่บ้านพุ่นแหละ ผักหอมนะ ข้างในผักซี่ผักหอมป้อมสแลมน้อยซื้อมาไว้เลย แต่ช่วงหลังๆฮะซื้อมาไว้ว่าสิไว้ปลูกนั่นแหละ แต่ยังเฮิงอยู่ดอกเผื่อสิได้ปลูกพี่น้องเผื่อแล้ว สแลมน้อยก็ตีดินบล็อกแน่ เฮ็ด เรียกอื่นน้ำ มื้อนี้ละญาติเวลามาเห็ดตัวนี้กับ มื้อก่อนคือการมาสางเครือมันออก มันวิดพ้นแหละก็เลยสางออก ตะกี้แสลมน้อยปลูกคุ้มหญ้าซื้อๆ ก็พอได้กินอยู่ได้ปลูกคุ้มหญ้าพี่น้องเลย <laughs> พอบ่ได้ซื้อ พอได้ให้ลูกกิน พอได้ลูกบ่เบิ่งปากหมู ซ่อมแปลงข้างมาพี่น้อง โตไม้นี่ก็บ่ทันขุดออก ยังบ่ทันดึงออกทางไม้แถวนี้ก็ได้ เครือมันก็บ่ทันแล้วนี่ โซ่ข้างมันไปซะก่อน เบิ่งแล้วมันไปซะก่อน ปลูกผักกันโจงกับผักขะแยงพี่น้องเลย ก็ได้กิน ต้มข้างมันก่อน ต้มข้าง ข้างน้อง พอดีเป็นสองร่องพี่น้องเลย ร่องละเม็ด ความกว้าง ความยาวนะ ขึ้นไปเห็นไปจัง ให้ประตูมาทานเอาไม้บ่ไหม
ไปเอาพื้นไปเอา
เออ
มาสั่งไฟมา
เออ
ขด แค่ตอนประเด็นนี้เนาะใครเดี๋ยวมีน้ำเนาะ
ผมมีน้ำทางออกว่านนี่
คุดเพียงเลยนะ
โอ้ยสิเห็ดบนปลูกผัก
บอกคุณลุงเลย
สิปลูกผักขะแยงใส่ไว้พอได้กิน
เออแม่เนี่ย
รถไฟ รถไฟ รถไฟเสียงรถไฟ เสาละตีบ่ เอิ้นเช้าแล้ววะเอิ้นอภัยแล้ววะ เป็นเอิ้นคือเสี่ยวนี่เอิ้นละตี ภาษาเด็กน้อยเนาะพี่น้องเอ้ย แม่บอกให้เอิ้นอภัย เอิ้นสาวก็ได้ เบิ่งไม่เสียดข้างนี้เบิ่ง แล้วก็พายางลงปูนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขี้ดินลงบัดนี้ เอาฝุ่นมาใส่ งาม เอาเนแดงลงมาปล่อยให้ก็ได้พี่น้อง เนแดงแบบเขาใส่แบบ เลี้ยงไก่เลยพี่น้องแต่เล็มน้อยเคยเลี้ยงอยู่เนแดงเคยปล่อยอยู่บ้าน ซื้อน้ำเพิ่นมาปล่อย ปล่อยแล้วมันก็แพร่ออกเลยพี่น้อง ปล่อยแล้วก็เอาน้ำมัน เอาเสขี้งัว แล้วก็เอาแต่น้ำมันทางทึงอะไร เอามาลงใส่ ทิศหนึ่งใส่เทื่อหนึ่งก็ได้ หรือว่าเขาก็สังเกตเบิ่งแนวอะไร อันนี้เขาบ่งามเขาก็เอามาใส่ บัดเวลานั่นก็ ตักเอาไปให้ เป็ดให้ไก่กิน มันก็ลดต้นทุนบ่ให้เขาเปลืองอาหารเลยพี่น้อง โปรตีนมันก็สูงในนี่แดง สำหรับผู้เลี้ยงไก่ ตอนเล็มน้อยหากบ่ยังบ่ทันเลี้ยงบ่ทันมีคอกมา ต้องเห็ดคอกยมดีเพื่อได้จังเลี้ยงได้ บ่อยากให้มันไปกินของเพิ่นนะพี่น้อง ปล่อยไปทั่วที่บ่ได้ ผสมกับห้ำก็ได้ในแดงด้วย แบบสดๆก็ได้ให้มันกิน เป็ดไก่ กินงัวควายก็กิน ไป คือคน ลงน้องป่าบ่ น้องป่าน้อย น้องพัก
ขี้กระเดือน
ใช่
ขี้กระเดือน
อุดมสมบูรณ์อยู่เสร็จมีขี้กระเดือนได้พี่น้องเอ้ย
ขี้เดือนนอนดูน้อยนี่
นี่เห็นบ่
เดือนดูในนี้
หักไม้
ขี้กระเดือนดูในนี้
ดินบอกก็ค่อยตีไปแหละพี่น้องเอ้ย เห็ดแนวอื่นน้ำ ช้าเมื่อยตั้งช้าเมื่อยไปน้ำ ลูกกับไข่แน่เมื่อคืนนี้เพิ่นนั้น บ่แม่นไข่หรอกพี่น้องแบบ ส่วนลายไอเทลเพิ่นเป็นเจ็บคอ คอบิดานผังลาวเอิ้น อยู่ผังไทยจะเพิ่นเอิ้นทอนซิลทอนซีดอักเสบบ่ทอนซิลบ่เพิ่นเอิ้น เพิ่นสิมักเป็นยับผ้าห่ม
แม่กูที่เดินเกิด
เออมาพี่มาห่มพี่
เหมือน
นี่คุดอยู่ตัวไม้นี่หานี่หาอยู่วัง ใส่ คันเป็นแล้วก็มีแต่ขี้ห้อนขึ้น ว่าขออนุญาตนำพี่น้องบ่บ่มีน้ำมูกบ่มีไอ แต่มีแต่ขี้ห้อน ขี้ห้อนไข่อะไรพี่น้อง พาไปฉีดยาแรงวานนี่ กลางคืนมากะเช้า คันได้ไปฉีดยาจังเช้า กินน่ะบ่บ่เช้าคอเพิ่นน่ะ บางเทื่อไข่ขึ้นบ่ซองเบื้อง
เดือน
เบื้องไม่หาให้ ไข่รสซองเบื้อง กะลีกเลี่ยงอยู่บ่ได้ให้เพิ่นกินเย็นหลักบางเทื่อกะมัน บ่ได้กินเย็นมันก็พิษแนวอื่นพี่น้องเอ้ย หัก เป็นแล้วก็ เป็นดุ ส่วนหลายข้ออบิดานนี่นะ พ่อเพิ่นเคยเป็นตะกี้แต่ยังน้อย อย่างนี้พ่อเพิ่นว่าพ่อเพิ่นเป็น จนว่าใหญ่มาซ้ำนี่ จนว่าใหญ่เป็นบ่าวผู้จังวิทย์จังเศร้านี่ โคมักหง ลางคนก็จนได้ไปปาดไปเกาะออกคนละพี่น้อง อันผู้ใหญ่เฮานะ
เชื่อ
ค่าตัวไม้
ลังกาวิ
ตอนนี้ก็สิเอาจกขุดแปลงเอาแล้วพี่น้องบัดนี้
มู จือ
มาแต่ถ่ายจะว่ากล้องบ่เห็นซ้ำ <laughs> ขุดรถลูก มาขุดอยู่พี่
เอาทำหน่อย
เยี่ยมน้อยอยู่อยู่ บนตีดินบล็อกผู้เสียมนั่น ขุดหักไม้ออกก่อน
แม่แม่แม่ใส่ ตัวนี้บอก
เพื่อนขุดมันกับบไดเบิดแต่พี่น้องบ่เห็นนะ จะแลมาขุดน้ำลังนะซับเบิดในหัว ดองพามีก็ชวนไปกินแกงหน่อไม้อยู่มื้อนี้พี่ละไปแล้วมึงมากินแกงหน่อไม้นะฮะในหาหน่อไม้ได้บักหลายเพิ่นว่า อยู่ดินไม่เท่าครับนี่เพิ่นว่า โอ้ยว่าพังเบิ่งพังเบิ่งว่ะ นี่เพิ่นสิไปแกงทางใด หรือที่เพิ่นสิเข้ามาแกงอยู่พี่บ่ ที่เพิ่นเคยมาแกงอยู่พี่ตั้งเถอะ แล้วกระทม ผ้ายางลงแล้วกระทมขอบผ้ายางไว้ วัดล่องผ้ายางต่างหาก โอ้ขุดมานี่พอดีเสื่องกันก็หมักมี่นี่ ก็หมักมี่ก็สิเอา ผ้ายางลอดใส่ ลอดผ้ายางใส่แล้วก็ ให้มัน กินน้ำในโป่นี้เลย ฮ้อนไปแล้วมือนี้พี่น้องเอา ไอ้เทวไปยัง เทว เทวเอ้ย จับหัวมัน จับหัวมัน ชุบเบิด ทางนี้ก็คือค่ากกไม้ หักไม้ หักกกผักเป้าเลย มีโตมัน เอ้ยเอ้ยอย่าไปแข่งแดดเด้อลูกเด้อ ยันพยางมันขาดพี่น้อง ฉันเอาบคุดออก เดี๋ยวผ้ามาพัน เออไปยังไปยังมาพี่มาพี่ อันนี้แม่ เออ ไปยัง แต่สิกวาดมันเพียงพี่น้อง ก็ตัวซับงามไอ้จนว่านั้น โดยพี่น้องสารน้อยคุดบอกอะ มีแต่สี แปลงให้มันเพียงให้มันเรียบเพื่อเขาปูผ้ายางลงบ่ให้มันซอดมันหัวเนาะพี่น้องบ่ให้มีงางไม้โตไม้เลยแล้วก็ มีคุดบ่อต่อไปอีกพี่น้อง บัดนี้ก็มาท่าเบิ่งบัดเลยใส่เล็บน้อยปูผ้ายางแล้วก็ ไปเอาผักมาปลูกไปเลยพี่น้องบัดนี้ตอนใส่น้ำใส่ยางไปเลย สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ให้เบิ่ง เริ่มต้นพี่น้อง <laughs> กำลังคุดบ่อใส่เล็บน้อยก็ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนที่ให้กำลังใจ ใส่เล็บน้อยตลอดมาเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่บ่ทิมบ่ลืมบ่ปะ เพื่อให้สาวเล็บน้อยมีรายได้จาก YouTube พี่น้อง สาวเล็บน้อยก็เฮิงๆได้คือนึงพี่น้องเอ้ย ตามทางลงคลิปให้พี่น้อง เอาไว้บาทมีโอกาส หัวห้าวดีสมบูรณ์ ไปใส่มาใส่ก็ได้สะดวกสบาย ถ้าเอาลูกไปโรงหามโรงเรียนพุ่นแหละอย่างสิได้ลงคลิปหลายๆคือ น้องๆที่เพิ่น แต่ลำน้อยก็อยากออกไปหาถ่ายคลิปอยู่นอกคือกันพี่น้อง ตะกี้ก็ไปกับบ่าวพามีอยู่ แต่ช่วงนี้ไอเทลเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นหูความเลย เพิ่นอยากแอวอยากหยังทุกมื้อนี้พี่น้องไปเห็นคนหลายเพิ่นอยากให้ลังเทื่อ <laughs> ยันมันเข้าคลิปเพิ่นเพิ่นเพิ่นให้เพิ่นหยังหั้นนะเพิ่นอยากให้ลังเทื่อ ก็เลยบ่ได้ไปคันเพิ่นไปเข้าโรงเรียนเพิ่นแหละพี่น้อง จังซี่ได้ไปพี่น้องเอ้ย คันอยู่บ้านธาตุนี่ก็คันโรงเรียนอันเด็กน้อยก็สามปีขึ้นไปเพิ่นหับพี่น้องเอ้ย แต่รุ่นใหญ่ก็เข้าปหนึ่งก็หกปีแต่ว่าเด็กน้อยๆปีนี้เพิ่นเปิดหับเด็กน้อยสามปีไอเทลหาก็ได้สองปีปลายเพิ่นยังบ่ทันหับสองปีสี่ห้าเดือนนี่แหละ คันออกไปโรงเรียนอยู่นอก เอส โอ เอส ก็ เพิ่นหับแต่น้อยๆพุ่นพี่น้องแต่ว่า เราต้องได้เสียเงินเดือนหนึ่งก็ เดือนหนึ่ง สี่ห้าแสนพุ่นแหละ แต่ค่าแนวอื่นอีกพี่น้องค่าอยู่ค่ากินแบบยามเพิ่นไปโรงหำโรงเรียนก็พอได้ติดธงให้ลูกเนาะนมอิหยังหั่นแหละ ก็เลยว่าบ่ทันเอาไปพี่น้องเอ้ย อีกจักเล็กจักน้อยพังเบิ่งวิทย์พลคันมีเงินแล้วก็สิพาไปวิทย์พลคักๆใน พอได้ไปเฮ็ดเวียกพอได้ไปถ่ายคลิปนำน้องๆเพิ่น ไปหาอยู่หากินเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮือนอยู่ชานก็สะดวกสบายพี่น้องถ้าลูกไปเข้าโรงเรียนพี่น้อง แต่ให้ไปเฮ็ดงานประจำนี่ไปบ่ได้พี่น้องเพราะว่า ไปเฮ็ดงานประจำมันต้องได้ขึ้นกะกลางคืนแล้วก็ได้โอทีถ้าบ่โอทีก็บ่ได้พี่น้องโรงงานเพิ่นก็จะบ่ให้เฮาเฮ็ดนั่นแหละถ้าบ่โอทีนะพี่น้อง มันก็ต้องเฮ็ดคือหมู่แต่ว่า บ่มีผู้ไปเอาลูกความหมายนะ พอไอ้เที่ยวผัดสมุนมุนกะมาผัดถือกัน ผัวก็ ถือขึ้นกะเมียก็ถือขึ้นกะแล้วบ่มีผู้เอาลูกเลยพี่น้อง สมมุติว่า ไปเวียกโอที่ ค่ำ ผัวเสล็บน้อยก็ถือมือไปเวียกตอนหัวค่ำ ก็มีพี่น้องก็เลยว่า บ่มีผู้ไปเอาลูกให้พี่น้องคันสิเอาเมื่อบ้านก็อีต้นพ่อแม่ให้เลยพี่น้องเพิ่นเลี้ยงเฮามาจนใหญ่ ส่งหามส่งเฮียน ก็พอได้ ความรู้ แล้วเลยก็สิบ่ให้เอาบ่อยากเอาลูกเมื่อสวนเพิ่นเพิ่นก็เฒ่าแล้วเพิ่นก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ้านก็เห็นไร่เห็นนา เพิ่นก็อาศัยขายข้าวขายน้ำพอได้ใช้สองเฒ่าเพิ่น ขายงัวปีละโตก็ใช้ไปให้เลยเพิ่นก็ได้เพิ่นบ่เคยขอนำลูกจักเทื่อพี่น้องเอ้ย พ่อแม่ชาวเล็มน้อยเป็นคนแบบ อยากส่งเสริมลูกถึง นั่นก็บ่มีให้ลูกหลายก็บ่ซอยลูกนะเพิ่นความหมายเพิ่นน่ะนะ บ่เคยขอลูกจักเทื่อขอลูก ลูกก็อยากให้คือกันแต่ว่าบ่ทันมีหลายพี่น้องเฮิงๆก็ให้เทื่อนึงพี่น้องเอ้ยชาวเล็มน้อยก็ได้ แต่บ่ได้เอาลูกเมื่อให้เพิ่นย้อนว่าอีต้นเพิ่นหั่นเลยเฮาเลี้ยงเฮาก็ยังเมื่อยเพิ่นเลี้ยงเฮามาก็เมื่อยแล้วคิดว่า ก็เลยบ่ได้เอาเมื่ออดทนเอาซ้ำ ลูกใหญ่หั่นเลยพี่น้องก็เลยเฮ็ดไปมาจอกไปแจกแถวมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดในเฮือนตัวเองพี่น้องเอ้ยสาวเล็มน้อยก็เว้าสู่พี่น้องฟังเนาะพี่น้อง คือพ่อแม่สาวเล็มน้อยเพิ่นก็ช่วยสู้มาตลอดหั่นแหละ อัน ซื้อดินซื้อดอนทำอิฐกะพ่อแม่ซอยสาวเล็มน้อยกะ แล้วก็มาต่อเอาเองก็พอไอ้เที่ยว ตอนที่โชคมานี่ก็พ่นเอา เอาหวยเขาแล้วก็มาเอาผัว ทำอิฐนั่นตอนเดียวบัดนี้ขึ้นไปขึ้นมาเฮาผัด บ่แม่นพนักงานข้าราชการออกบำนาญมาก็บ่มีเงินกินได้อพี่น้องอยู่ฝั่งลาว มีแต่เฮ็ดเวียกนำเอกชนนำทงจักรโรงงานกะ เข้ามาพอได้ปลูกผักกินเขาหมายคิดไว้นะพี่น้อง เฮาบ่มีเงินดำคำเดือนมั่นคง อย่างน้อยก็ได้ปลูกผักมาจกมาแจกก็พอได้ขายห้าพันสิบพัน ก็ดีกว่าเฮาบ่มีแนวเฮ็ดอะดีก็เลยสู้เอาดินตอนนี้กับพี่น้องเอ้ย ยังอีกปีปลายเพิ่นเลยจังชีวิตพี่น้องเอ้ย สู้ซนเอา พ่อแม่ก็ช่วยอยู่ของอยู่ของกินข้าวน้ำเพิ่นก็พากมาให้แต่บ้านพี่น้องเอ้ย ก็เล็มน้อยก็ แล้วก็มีผู้ใหญ่เพิ่นอีดูสงสารเพิ่นก็ ช่วยสู้อยู่พี่น้องเอ้ยสาวเล็มน้อยก็ได้ เพิ่นก็ช่วยสู้มาตลอดพี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นก็บ่ได้ประสงค์ออกน้ำเพิ่นก็ช่วย เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ช่วยอยู่โดยที่สาวเล็มน้อยบ่ได้ขอเพิ่นก็อีตนสงสารเพิ่นก็ช่วยพี่น้องเพราะว่า เพิ่นเห็นในความตั้งใจสาวเล็มน้อยคือ ตั้งใจเฮ็ดสมมุติเห็นตั้งใจสิตีดินบล็อกนี่สาวเล็มน้อยก็ตีแท้เฮ็ดแท้พี่น้องบ่ได้ เว้าซื่อๆเลยก็เฮ็ดให้มันได้ให้เพิ่นเห็นพี่น้อง ความหมายคนที่เพิ่นซอยเพิ่นก็ฮักเพิ่นก็แพงหั่นแหละบ่แม่นลูกบ่แม่นหลานเพิ่นแท้ๆเพิ่นก็ยังซอยเฮาก็ต้องพยายามเฮ็ดให้มันได้เฮ็ดให้
ว้าว
ให้เพิ่นเห็นนั่นแหละพี่น้องเพิ่นบ่ได้ต้องการหยังคนที่เพิ่นซอยเหลือมา แต่ละคนที่ผ่านมานี่ เพิ่นต้องการแค่ให้เฮานี่มีชีวิตที่ดีขึ้นพี่น้อง จากจากจุดเก่า ดีขึ้นจากจุดเก่า
กิน นะกินนะ
ชุกยู่เฮาขึ้นพี่น้องเอ้ยให้วิทย์จากจุดเก่า
กินมา
บ่ให้ตกไปอยู่คือเก่าหั่นแหละพี่น้องเฮาต้องเฮ็ดต้องเปลี่ยนต้องแปลงเอาเองหั่นแหละพี่น้องเพิ่นบ่ได้หวังว่าอยากให้เฮาส่งเพิ่นคืนหรือว่า
กินมา
อยากได้นำเฮาเพิ่นหวังแค่ว่าให้เฮาน่ะมีชีวิตที่ดีขึ้น ชาชาแลมสังเกตได้พี่น้องเพิ่นก็สิคิดแบบนี้หั่นแหละ โดยชาแลมน้อยก็เว้าไปหั่นแหละพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ชาแลมน้อยก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อที่มาให้กำลังใจตลอดมาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เอาลูกเอานี่ เอา